แม่น้ำหนึ่งเคลื่อนไหวแล้ว ทั้งยินดีและทั้งขอโทษหลังหวยออก งวดหน้าคิดหนัก อาจให้ตัวเดียวจบ วันที่ สิบหก กรกฎาคม หลังกองสลากออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข ห้าห้าหกเจ็ดสองห้า โดยก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งได้โชว์เลขธูปปู่ที่จุดออกมาเป็นเลข ห้าสองสี่ ซึ่งสร้างความฮือฮาอีก เพราะเลขที่ออกรางวัลที่สอง สอดคล้องกับเลขธูปก็คือ สองห้าล่าสุดแม่น้ำหนึ่งได้ไลฟ์ในเพจหลังหวยออก โดยระบุว่าวันนี้มาปฏิบัติธรรมหนึ่งวัน และจะกลับพรุ่งนี้ ซึ่งก็ดีใจกับคนที่ได้ ใครไม่ได้ก็ขอโทษด้วย ซึ่งรู้สึกว่างวดนี้หวยช้า ถ้าจะให้หยุดจุดธูปคงไม่หยุดแน่ แต่งวดหน้าคงต้องทำการบ้านหนัก ซึ่งแม่น้ำหนึ่งยังบอกอีกว่างวดหน้าต้องคิดหนักแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ งวดหน้าอาจจะให้เลขตัวเดียวแล้วจบเลยพร้อมทั้งขอโทษคนที่ถูกรางวัล ส่วนคนที่ไม่ถูกรางวัลก็ขอโทษด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด